สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะครับ ก็วันนี้เราเข้ามาที่โกดังเก็บรถ ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็เป็นโกดังรถเข้าใหม่นะ วันนี้นะครับก็จะพามาแนะนำในส่วนของรถกระบะเข้ามาใหม่นะครับ เป็นปี 2018 นะเป็นแบรนด์ Toyota นะครับนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดของเจ้าตัว รถกระบะทั้ง2คันนี้นะครับ ก็รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องเพชรยนต์ของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลา ที่เราได้ลงคลิปใหม่นะจะได้ไม่พลาดในส่วนตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะไปชมนะเดี๋ยวผมขอฝากโปรโมชั่นของบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับเดือนพฤษภานี้นะก็บอกได้เลยว่ามีโปรโมชั่นมากมายเลยนะฮะ จองนะครับ299 บาทนะสำหรับลูกค้าที่มีเอกสารครบแล้วนะครับพร้อมเซ็นที่บริษัทเพชรยนต์แล้วก็มีบริการส่งฟรีทั่วไทย แล้วก็โปรนี้นะครับแบบพิเศษสุดๆเลยนะฮะตั๋วเครื่องบิน 2 ที่นั่งสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยากมารับรถที่บริษัทเพชรยนต์นะครับชอบโปรไหนยังไงนะครับรีบติดต่อด่วนเลยนะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้ เพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนของตัวเจ้าตัวสีขาวคันนี้กันก่อนเลยนะฮะคันนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าตัว Toyota Revo นะฮะ 2.4G นะครับปี 2018 นะฮะเป็นตัว Prerunner 4 ประตูนะได้เป็นสีขาวด้วย บอกได้เลยว่าตัวโฉมหน้าหล่อโฉมนี้นะครับสีขาวหายากมากนะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบอกได้เลยว่าต้องรีบนะครับต้องให้ไวนะมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับนะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลย คันนี้นะครับในส่วนของโฉมด้านหน้าของเขานะฮะเขาให้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนแล้วนี่นะฮะแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light แล้วก็พิเศษคันนี้เขาติดกรอบโครเมียมมาให้ด้วยนะโอ้เพิ่มความสวยงามของตัวรถเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้า ได้เป็นตัวสีดำเงานะครับกรอบก็จะเป็นสีโครเมียมมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง คิ้วฝากระโปรงนะครับได้เป็นสีดำนะตัดกับตัวสีตัวรถได้ดูสวยงามเลยแหละนะครับในส่วนของตัว นะฮะไฟตัดหมอกก็ให้มานะฮะให้มาแล้วเป็นตัวไฟตัดหมอกแบบ LED แล้วนะครับก็กรอบสวยงามเลยนะในส่วนของตัวรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างนะครับปรับสภาพใดๆนะฮะรายละเอียดตัวรถคือเดิมๆนะตัว นะช่องไฟระหว่างตัวกันชนกับแก้มนะแนบสนิทเลยแล้วก็มีติดนะฮะ โป่งมาให้ด้วยสีดำด้านนะก็คือเพิ่มความ หล่อของตัวรถให้ด้วยแล้วก็ได้เป็นยางนะครับโยโกฮาม่าเป็นยาง AT ด้วยนะฮะ นี่เลยนะครับ ไซส์ยางนะฮะ265 65 R17 นะครับได้เป็นแม็กเดิมนะครับจากโรงงานเลยขอบ 17 นิ้วนะครับแล้วก็ยางคันนี้นะฮะก็จะได้เป็นปี 2018 นะสัปดาห์ที่ 50 ปลายปีนะครับดิสเบรกคู่หน้ารายละเอียดซุ้มล้อยังไม่ได้ล้างนะ สังเกตได้ว่านะครับไม่มีรอยสนิมเลยนะเพราะว่าทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด A จริงๆนะครับก็คือไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะตรงนี้การันตีได้เลยลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติกับทางศูนย์บริการได้เลยทั่วประเทศ รายละเอียดในส่วนของกระจกมองข้างนะฮะจะเป็นสีโครเมียมนะครับพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวเป็น LED นะฮะ เบ้าเปิดก็จะเป็นสีโครเมียมเช่นกันนะติดในส่วนของตัวกันรอยขีดข่วนมาให้เรียบร้อยนี่เลยติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยคิ้วกันศาสตร์นะครับ ตัวรถนะครับรายละเอียดนะฮะตัวรถสภาพนะผิวเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนี่ถ้าได้แบบล้างขัดสีนะบอกได้เลยว่า สวยงามเลยนะครับนะเขาติดส่วนของตัวครอบโครเมียมนะฝาน้ำมัน ก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะมีในส่วนของตัว เขาเรียกอะไรตัวนี้ก็คือสปอร์ตหรือว่า เป็นตัวอะไรนะ Carryboy ที่เป็นแบบว่าสามารถปิดเปิดได้นะครับนะ ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกตัวอะไรนะครับนี่สามารถมีล็อกได้เป็นหลังคาได้นะเวลาเดินทางไกลๆสามารถเก็บของได้ไม่เปียกนะไม่เปียกฝนแล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะฮะสัญลักษณ์ตัว G นะครับมีติดมาหมดเลยจากโรงงานนะครับไฟท้ายก็ติดกรอบโครเมียมมานะฮะอันนี้ก็ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็สามารถถอด ออกได้นะฮะกันชนหลัง ไม่มีแตะมาเลยนะไม่มีแบบถอยชนทรงชนเสานะครับคือเรียบเลยนะเดิมๆช่วงล่างกันหน่อยนะจะให้ดูในส่วนของตัว นะครับเฟืองท้ายนะครับไม่มีการรั่วไหลของน้ำมันเฟืองท้ายเลยนะคือตัว QR barcode จากโรงงานอยู่เลยนะครับโช้คนะครับไม่มีซึมนะฮะยางอะไหล่อยู่ครบ นี่บอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ สมบูรณ์แบบเลยนะฮะนี่เป็น Carry Boy Sport Lift นี่นะฮะนี่เขามีเขียนอยู่นะฮะก็สามารถล็อกนะแล้วก็เปิดทำเป็นตัวหลังคาได้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดด้านในกัน นี่เลยนะฮะคันนี้โหเบาะด้านในคือแบบสะอาดมากนะฮะสภาพเดิมเลยไม่มีแบบ นะรอยแบบแตกลายงานะฮะดูนะปกติรถ กระบะนะครับส่วนมากตรงแก้มนี้จะแบบย้วยๆนะฮะแต่คันนี้ดูตึงๆเลยนะฮะแล้วก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะฮะแอร์แบ็กด้วย ไมล์ 60,613 กิโลเท่านั้นนะคุณลูกค้า นะครับ 60,613 กิโลนะครับรถปี 18 นะแล้วก็บอกได้เลยว่าถ้าลูกค้าเครดิตดีนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลย นะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้ นะแล้วก็ติดจอมาให้ด้วยโหคันนี้ติดเป็นจอ Android มาให้ด้วยนะครับขนาด 10 นิ้วนะฮะเป็นของยี่ห้อ Alphard นะ Acoustic นะฮะแล้วก็ได้เป็นตัว Air Auto คือจออันนี้นะครับก็สามารถเป็น เปิด เหมือนโทรศัพท์นะฮะเหมือนยกแท็บเล็ตนะครับมาตั้งในรถนะครับนี่ก็คือออปชันฟังก์ชันมีหลายอย่างเลยแหละเป็น Android นะแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ Eco Mode Power Mode นี่เลยนะ สวยๆนะครับคันนี้ตัว G จะมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย นี่เลย แอร์ด้านหลังคือสภาพด้านหลังเหมือนไม่ใช้งานเลยคุณลูกค้า นะสวยจริงๆนะสวยจริงๆเลยคันนี้นะครับผมบอกได้เลยใครพลาดไปนะเสียดายแน่นอนนะครับคันนี้นะราคาเดี๋ยวผมให้ทางฝ่ายกราฟิกขึ้นราคาให้นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคันนี้ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ เครื่องแบบสตาร์ทติดง่ายมากคุณลูกค้าแล้วก็ตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ 2.4 ลิตร 150 แรงม้านะครับสภาพห้องเครื่องนี้คือยังไม่ได้ล้างนะคุณลูกค้าดูแล้วนะครับรถคือเดิมๆจริงๆนะฮะรอยมาร์กจากโรงงานอยู่แบบให้เห็นทุกจุดเลยนะครับนะน้ำยานะครับหล่อเย็นยังเป็นสีชมพูเลยเห็นไหมฮะ นี่ครับไม่ใช่น้ำเปล่าแน่นอนแล้วก็นะฝากระโปรงไม่มีขยับนะฮะแล้วก็มีโลโก้ Toyota ด้วยนะฮะแผ่นกันความร้อนนี่แบบยังอยู่สภาพแบบ 100% เลย นะยังไงครับถ้าสนใจคันนี้นะฮะก็สามารถติดต่อ มาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับ นะก็เข้ามาได้เลยนะครับยินดีนะครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะเวลา 9 โมง 5 โมงครึ่งนะครับเข้ามาได้ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันที่ 2 คันนี้นะครับเป็นรถบ้านเลยฮะรถบ้านนะฮะลูกค้านำมา turn นะ เป็นเจ้าตัว Toyota Revo 2.4J Plus เป็นเกียร์ manual ปี 2018 เช่นกันนะฮะ ราคาคันนี้รู้สึกว่าอยู่ที่ 539,000 บาท ไมล์ 30,000 กิโลคุณลูกค้าโห warranty ศูนย์ ยังเหลืออยู่นะครับนะแล้วก็คันนี้นะครับก็จะเป็นรถนะสเปคตัวเตี้ยนะแต่ว่าลูกค้าคนเก่านะครับเขาชอบแบบสไตล์ AT นะสไตล์ลุยๆหน่อยเขาก็ไปทำยกขึ้นเปลี่ยนล้อเป็นยางใหม่นะครับแต่ง ดูทรงหล่อมากนะ เป็นตัว J Plus นะครับนะไฟหน้าก็เป็นฮาโลเจน กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับ โลโก้ Toyota ตรงกลางนะครับ นะป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพนะครับนะรถมาจากเพชรบูรณ์แล้วก็ติดมาในส่วนของโป่งล้อข้างๆนะ ยางนะฮะได้เป็นยาง Bridgestone ปี 2018 นะครับ นะไซส์ยางนะฮะ245 70 R16 เป็นล้อแม็ก 16 นิ้วนะครับดิสเบรกคู่หน้า นะรถเดิมๆรถมือเดียวด้วยนะลูกค้าคันนี้นะครับติดบันไดมาให้เรียบร้อยนะครับสเปคก็คือ เหมือน Prerunner เลยนะฮะเขาทำเหมือน Prerunner เลยนี่เลยแล้วก็มี Carryboy มาให้ด้วย มี rack มาให้ด้วย สวยนะครับคันนี้คือรถสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ติดกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้นะฮะ นี่เลย Carryboy คือแบบนี่ คือสภาพคือ ใหม่มากนะฮะคุณลูกค้าใหม่มากเลย นะยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อมาดูตัวรถหรือว่าทดลองขับได้เลยนะ นี่จะให้ดูคือเดิมๆมาก ดูด้านในหน่อย ด้านในคันนี้นะครับเขาเป็นหุ้มหนังมานะครับ น่าจะเป็นตัวครอบนะครับก็คือใช้นะครับ2คนนะครับนะคือด้านหลังไม่ค่อยมีคนนั่งลูกค้าแจ้งมาอย่างนี้นะฮะคือสภาพคือเดิมๆมือเดียวเลยนะครับ ด้านหน้า มาดูด้านหน้าหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ3ก้านนะครับ Airbag ABS นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์แมนนวล6 สปีดนี่นะครับคันนี้ก็ติดจอ Android มานะคุณลูกค้าขนาด8นิ้วนี่เลยนะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย ผมสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่เลยมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะ นี่นะครับกล้องถอยหลัง ก็คือตอบโจทย์นะครับสำหรับลูกค้าที่แบบอยากได้รถนะครับ แนวนี้นะราคา 539,000 บาทก็คือลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับยังไงก็รีบติดต่อเข้ามานะครับบอกได้เลยว่ารถสวยๆแบบนี้นะครับสภาพไม่น้อยแบบนี้นานๆจะเข้ามานะครับนะรีบจองนะครับรีบจองรีบเข้ามาดูก่อนเลยนะฮะ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับก็ เป็นตัวเครื่องดีเซลเช่นกันนะครับ 2.4 ลิตรนะ150 แรงม้า ตัวเครื่องก็อยู่สภาพเดิมๆเลยนะครับตัว mark จากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีขยับนะฮะมีตอก Toyota อยู่ครบเลยดีเลยนะครับ นะฮะก็ราคาไม่แพง 539,000 บาทนะ คือลูกค้าได้แบบชุดแต่งครบเลยนะ ชุดแต่งครบเลยถ้าเอาไปทำเองก็โหหลายบาทอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัว Revo คันนี้นะครับ ถ้าสนใจคันไหนยังไงนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อย่างคันนี้นะครับ สเปคเขาก็จะเป็น 2.4G นะครับ Double Cab นะฮะ เกียร์ออโต้ปี 2018 นะ นี่สวยเหมือนกันไมล์60,000 โล แล้วก็คันนี้ 2.4J Plus นะเป็นตัวสเปคตัวเตี้ยนะครับ แต่ถ้าแต่งมาก็สวยเหมือนกัน 539,000 บาท ชอบคันไหนยังไงนะครับ ก็รีบติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ แจ้งว่าดูคลิปผมมานะครับ รับโปรโมชั่นไปเลยนะครับ ส่งรถฟรีทั่วไทยนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่อยากมาถ่ายรูปกับเราก็รับในส่วนของตัวตั๋วเครื่องบิน 2 ที่นั่งนะฮะยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องเพชรยนต์ของเราด้วยนะฮะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาได้ลงคลิปใหม่นะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดกับรถ สวยๆ รถไม่น้อยนะครับ บอกได้เลยว่านะครับเข้ามาเยอะมากตอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ กี่นาที